ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานี 2 นะครับ วันนี้ก็พามา ดูทีมงาน บุญพาโชคนะครับผม ก็ใช้เป็น SK 200 Mark T นะครับ 200-1 ครับ วันนี้ก็วิ่งงานทอยครับดัม4คันนะครับผม ทีมงานก็ เพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ
คิดว่าแล้ว
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมานั่งเล่นอยู่บนรถครับ อากาศร้อนครับ ขึ้นมากับเดก้าครับ วันนี้วิ่งอยู่4คันครับงานทอย เป็นเที่ยวปะนี่
งาน
เที่ยวละสไลด์ฟันไหน
จักคือ
รอดรับสไลด์
200กว่าบาทนี่นะ
ประมาณนี้นะ
ตัวอีก2กว่าตัวกว่าเท่าใด
โอ้คันได้200กว่าบาทก็ถือว่าโอเคแล้ว
แม่นบ่ไกล
ถอยสำนีนึงเนาะ
บ่ไกลเดะ
กินหมูกำๆเลยเลย
เฉลี่ยเที่ยวละ70-80 บาทนี่ล่ะส่ำนี้ก็พอเอา มันบ่ไกลเดะ
โอ้ยมันเบิดน้ำมันพอ50 บาทบ่นี่
โอ้ยน้ำมัน500บ่เบิดนี่
<laughs> ว่าแต่ละเที่ยวนี่บ่พอ50 บาทสำนี่เบิด
บ่แหล้ว เบิดซะน่าสตาร์ทไว้สิแล้วแต่แลดอยู่เบิดมื้อสิล่ะ บ่ดับแล้วมันร้อน อีหยาไว้จั่งซี้นะ
โอ้ย
ไว้บ่มีเพลงลิขสิทธิ์ดอกถ้าเปิด หมอลองหมอลำแดนไปเปิด เดี๋ยวเป็นหอยซ้ายแดนเที่ยวไปจัง
ถ้าเป็นใส่ปุงกีรุ่น8เนาะ
ว้า
โอ้ย
จัง
ซีตักไล่ออกเลยเข้าไป ซีตักนี่ไล่ออกเลย
ส่ำนี้ก็พอแรงแล้วนี่ แดดก็ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
มันกว้างกว่านี้หลายดิ
เออ
กว้างกว่า
มาอีก ใหญ่กว่านี้อยู่
กว้างแล้วมันก็มันลึกกว่านี้หน่อยนึง
เอาปากบางฮีตาชีไหม
โอ้มันเฮ็ดบานเพอเวอร์โพด
กีคิวไหม
มันเฮ็ดบานเพอเวอร์แล้วมันก็ดากมันก็ลึกกว่า
เลิกมึงกีคิวอยู่กับกิ้งมันอุ้มได้ดิบัดนี้
อุ้มแล้ว
ตอนนี้ปงกีน่ะคิวหนึ่งแล้วบ่คิดเบิ่งตอนมันอุ้มรถบัดนี้เอาแม่นบ่ล่ะ
อุ้มโพนี่ก็จะอยู่ประมาณคิว 3คิว 4
เออ คิวกว่าเออ แม่นอยู่แล้วกูกีคิวคิวอยู่แล้วคิวมันเต็มกูกีพอดีล่ะมันเลิกล่ะ ตากอุ้มมึงตี้บัดนี้โอ้ยแต่แหตักสร้างเบิ่งมาอีกเกียร์พอรถ ใส่บ่แปดตักอยู่หลังแอนเนาะบ่ออกใส่ไปอีกสองตักเนาะ บ่ปล่อยไหมปาดโธ่ว่ะ หลังเกียงกันน้องไป
อ่ะตอนนี้เราก็ ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วครับ เป็นงานขุดสระครับ ขุดสระทอย ถมสระเหมือนกันครับขุดสระถมสระครับผม อ่ะ อยู่ด้านล่างครับ ส่วนคันนี้ก็ เจ้าเดก้า200แรงม้านะครับ200 205ครับ เป็นรถ ไทยประกอบใหม่ครับ สีหวานแหววเหลือเกินครับชมพูตัดขาวครับแลบลาย มีสีดำเล็กน้อยครับ เสาใหญ่ดีครับรถดำคันนี้ครับ เสาหนาดีครับ ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นดำยางก้าวนะครับผม Isuzu Deka วันนี้บรรยากาศแดดร้อนมากครับ ฝนไม่มีวี่แววจะตกเลยครับ แต่ก็ดีแล้วครับไม่ฝนไม่ตกอ่ะเต็มแล้วครับ ถ้าฝนตกก็จะทำงานลำบากครับ ออกตัวไปครับคิวต่อไปก็เป็นพี่หลง165แรงนะครับ165แรงม้าปั๊มโซล่าก็ใช้เป็นปั๊มใหญ่ครับ ใช้เป็นปั๊มของ195ครับ ยางเก้าเหมือนกันครับคันนี้ เอาแม่โคดับ <laughs> น่าจะขุดแค่ชั้นเดียวนะครับผม ก็จะมี ลมเย็นเล็กน้อยครับ ก็จะได้ยินเสียงลม เข้าไมค์นิดหน่อยนะครับผม โอ้ถึงชั้นดินเหนียวแล้วครับเนี่ย หน้าดินก็เป็นดินทรายครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ2 เมตรครับความลึก นู่นก็รอ นี่ครับทอยวิ่งไป ประมาณ50 เมตรครับ ก็ถึงที่เท ก็ต้องจอดรอครับรอรถไถดันก่อนครับ หรือว่า ดำหล่มหรือเปล่า ไม่เห็นดำอีกคันหนึ่งมาเลย วิ่งไปถมสระเก่าครับ เต็มเรียบร้อยครับผม มาแล้วครับคันนี้ ฟูโซ่เหมือนกันครับ โอ้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยครับนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวประมาณ6 นิ้วหรือเปล่า น่าจะประมาณ6 นิ้วครับ แต่ไม่ลั่นนะเพราะว่าไม่ได้บนท่อนะครับ โอเคครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นเจ้าฮีโน่นะครับยาง825ขอบ16ครับ อ่ะ เต็มเรียบร้อยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานี 2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ